เคยรู้เรื่องสัตสตานังไหมเคยได้ยินว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนี่เคยไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดคํานี้ถูกต้องไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดถูกต้องหรอถูกต้องไหมไม่ถูกต้องหรอแล้วอะไรเวียนว่ายตายเกิดอน่าจะเกิดแล้วก็ดับแล้วการเวียนว่ายตายเกิดมีไหม แล้วใครเป็นคนเวียนหไหว้ตายเกิดสัตตานันใช่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะให้จะให้ทราบนิดหนึ่งซึ่งเชื่อว่าความรู้นี้ไม่ค่อยมีคนเอามาเปิดเผยนะไม่มีคนไม่ค่อยมีคนได้ทราบเลยภิกษุชื่อสาติเนี่ย พูดว่าวิญญาณเรีนไ่้ไตเกิดวิญญาณไตเกิดในภพนั้นภพนี้พระพุทธเจ้าตำหนิว่าเป็นโมคะบุรุษแล้วก็ตำหนิภิกษุสาติว่าเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วยย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นนั้นมากด้วยย่อมขุดตนเองด้วยข้อนั้นจับเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานโอโดนหนักเลยนะ แต่พวกเราฟนะังวิญญาณเวียนไหวตายเกิดมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมอันนี้โอสาติถูกว่าขนาดนี้แถมจะถูกใกล้ออกจากพิสูด้วยนะเนี่ยอืมบอกยังพอจะนับเป็นพระเป็นสงในธรรมวินัยนี้ได้ไหมเนี่ยโอโหเหมือนเรานะจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาได้ไหมเนี่ยใช่ไหมหลูเพ้าตำาหน่ขนาดนี้ก็ ก็เลยต้องไปดูว่าแล้วใครเวียนไหวไตเกิดกันแน่ถ้าไม่ใช่วิญญาณก็มีคำตอบอีกเหมือนกันหนึ่ระตถาคตตรัสกับพิกสุทั้งหลายบอก,อกเหลียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศบางคราวก็เอาโคนลงบางคราวท่ามกลางลงบางคราวปลายลงร่องบอกพิษุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ตัณหาเป็นเครื่องผูกเล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัตรบางคราวเล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวเล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะอะไรเพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริสัต์ทั้งสี่นั่นเองเห็นนะพระองค์ไม่ได้พูดว่าวิญญ,ญาณเปียนไหวายเกิดน,นะพระองค์พูดว่าสัตว์สัตว์เปลี่ยนไหตายเกิดสัตว์นะเป็นผู้เล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัต บางคราวเขาแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้บาลีใช้คําว่าสัตตานังสัตตาสัตตาหรือสัตตานังดังนั้นเวลาเราได้ยินคําว่าสัตสัตของพุทธเจ้าเนี่ยมันเริ่มมีความหมายเล็กซิงแล้วนะมันไม่ใช่หมูหมากาไก่ธรรมดานะแหมกลายว่าเราทุกคนเป็นสัตตานันลมก็เป็นสัตว์เทวดาเขาเป็นสัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว์ เปรลวิสัยสัตว์นรกเดราฉานทุกคนกำลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องต้องแก้ความเห็นกันใหม่แบบขนาดใหญ่เลยนะวันนี้มาเปิดประเด็นใหญ่ประเด็นนึ้ตนี้แล้วคำว่าสัตว์เนี่ยมีนิยามไหมความหมายของคำว่าสัตว์ สองพสูตรนี้ไม่พอมีพสูตรที่สามอีกราธะเข้าเลยถามผู้เจ้าว่าคําว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าขพระสัาคตจึงบอกว่าราธะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในรูปมีอยู่ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณราธะการติดแล้วการคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยจึงถูกเรียกว่าสัตว์ นะพระศาสดานิยามชื่อสัตว์ว่าหมายถึงอะไรใครคือสัตว์เนะห็นนะอ่าชัดเจนนะอ่าดังนั้นสัตว์นี่แหละเป็นคนเข้าไปหลงยึดคันห้านะท่าน,นี้ถ้าจะให้ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งไม่รู้อะไรอะ่ะให้รู้จักมันว่ามันคือสิ่งสิ่งหนึ่งก่อนแต่มันไม่ใช่คันห้าไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยขณะที่มันมีอวิชา แล้วมาหลงยึดขันธ์ห้ามันจะถูกนิยามเรียกว่าสัตตานังดังนั้นคําว่าสัตหรือสัตตานังเนี่ยมันเป็นนิยามเรียกชื่อของสิ่งสิ่งหนึ่งขณะที่มันมีภาวะของการมีอวิชชาแล้วมาหลงยึดขันธ์ห้าแต่เมื่อมันได้สดับในธรรมประพฤติปฏิบัติตามอริม,มัคมนองแปดจนกระทั่งอวิชชาหมดไปวิชาเกิดขึ้นสิ่งสิ่งหนึ่งนี้จะถูกเรียกหมายว่าวิมุตติญา,าณทัสสนะ และวิมุตติยานทัศนะนี้พระตถาคตบอกว่าจะตั้งอาศัยในวิมุตติพรองบอกว่าวิมุตติานทัศนะก็เป็นธรรมชาติมีที่ตั้งอาศัยหาเป็นธรรมชาติที่ไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่ตั้งอาศัยในอะไรเล่าตั้งอาศัยในวิมุตติดังนั้นมันมีธรรมชาติใหญ่ๆอยู่สองสองระบบคือสมมุติกับวิมุตติสมมติวิญญาณจะตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งสี คือรูปเวทนาสัญญาสังขารส่วนวิมุตตินะหรือส่วนนิพพานนะวิมุตติยานทัศนะจะตั้งอาศัยในวิมุตตาเป็นอย่างนี้มีสองระบบใหญ่ๆเป็นอย่างนี้นะและคุณสมบัติของสองระบบใหญ่ๆนี้จะตรงกันข้ามกันเลยฝั่งสมมุตินี้มันจะมีสามอาการเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเสื่อมเรื่อยๆ เหมือนก้อนน้ำแข็งมันตั้งอยู่เฉยมันก็เปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลานี่คือเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างหนึ่งปรากฏเปลี่ยนแปลงตลอดนะคุณสมบัติมันมีสามนะฝั่งนี้เกิดปรากฏคืออุปาโทปัญญายติสองเสื่อมปรากฏคือวโยว,โย,วโยคือเสื่อมปัญญายติสามเสื่อมเรื่อยๆทิตตสานญยญัทธตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างหนึ่งปรากฏส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันเลย ครูเจ้าบอกว่าณนะคือไม่ณนะอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดสภาวะนี้ณนะวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมนตะิตัสสะอัญญัตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างหนึ่งปรากฏมันอยู่นิ่งคงตัวตลอดกาลไม่มีการเปลี่ยนแปลงนิ่งสนิทไม่มีการมาการไปนี่คือคุณสมบัติของสองระบบนี้ซึ่งตรงข้ามกัน ดังนั้นสองระบบนี้เวลาพูดคุณส,สมบัติที่ตรงข้ามกันไม่ได้ใช้อนิจังทุกขังอนัตตานะเหรือนิจังทุกขังอัตตาเนี่ยไม่มีอันนี้บัญญัติกันใหม่นะ่นะจะพูดว่าอุปาโทกันนักอุปาโทนะดังนั้นนี่คือความจําเป็นว่าทําไมจะต้องมาใช้พุทธวจนะนะเพราะความที่สาวกไม่ได้รอบรู้ระบบธรรมชาติทั้งระบบจึงบัญญัติอะไรไม่ได้บัญญัติมาปุ๊บผิ สัตตานังเหรอจาเป็นต้องมีอะไรรูปประกันสัตตานังเป็นคนเข้ามาหลงยึดรูปหลงยึดเวทนาหลงยึดสัญญาสังขารและวิญญาณรูปไม่มีในสัตตานังมันเข้ามาหลงยึดรูปมันเข้ามาหลงยึดวิญญาณตัวมันคือสิ่งสิ่งหนึ่งดังนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยตัวมันจริงๆก็คือวิมุต่นเองแต่มันยังเรียกวิมุตไม่ได้ก็มันมีอวิชชาจึงถึงเรียกว่าสัตตานัง แต่เมื่อใดมันหมดอวิชชาเนี่ยมันจะถูกเล่มหมายว่าวิมุติอันตรสนะซึ่งจริงๆมันคือสภาวะเดิมของพวกเราทุกคนที่มีอยู่ตลอดกาลเลยและสภาวะนี้กําลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเพราะความหลงเพราะการมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมันมันเลยท่องเที่ยวไปกับขันธ์หน้าภาวะก็คือจะไม่มีรูปขันธ์ก็ได้มันไม่เกี่ยวกับรูปขันธ์เลยมันเข้ามายึดรูปขันธ์ บางสภาวะของภายใต้การมีวิชาของสัตตานั้นเช่นบางสภาวะที่ไปเกิดเป็นโรมหมลกที่ได้สมาธิตั้งแต่อากาสานันจจะตนะขึ้นไปก็จะไม่มีรูปประกันนั้นนั่นเป็นการพูดในระบบของสมมุติถ้าพูดเกี่ยวกับรูปจะต้องมาพูดในเรื่องระบบสม,มุติละแต่ตัวมันเนี่ยไม่ใช่รูปตัวมันไม่ปรากฏการเกิดไม่เสื่อมไม่ดับมีอยู่ตลอด ดังนั้นเหตุที่ผู้เจ้าตาหนิมากว่าพูดว่าวิญ,ญญาณเป็นไหวใจเกิดมันจะทําให้เกิดความเข้าใจผิดว่าวิญ,ญญาณเป็นนิจจังอยู่ตลอดวิญญาณไปโน่นไปนี่ไปวนะิญญาณก็ไม่ตายสิวิญญาณก็เที่ยงแพ้สิใช่ไหมแต่จริงๆแล้ววิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดจับตลอดเวลาผู้เจ้าจับว่าอย่างนี้บอกพิสุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมะโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเป็นาธาตุรู้ที่เกิดดับไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรแต่สัตว์นานาเข้ามาหลงยึดมันว่าเป็นตัวมันเนี่ย